เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้คือดีพร้อมแล้วเนาะพ่อเนาะพร้อมไป
เอาไปใส่ละผู้หนึ่งอ่ะคือว่ามาเข้าพิธีอยู่นี่
ผู้ใด
ลูกไผ่ผู้เจ้าแม่
อ้าวยี่ห่านี่จักมันไปจังไหนคือว่ายางน้ำกลนมาอยู่ละ เอ้า
โอ้ยพูดนี่ เออเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ลงมา
หาขึ้น
โอ้ย ที่หายากจังเดี๋ยวนี้
นี่ซีรีเลยเหมือนหีอยู่ในสิ้นเลย
กูหาแต่เที่ยงผุนมาท่านได้พ่ออยู่เดี๋ยวนี้
ลงมาลงมาเขาจะสู่ขวัญแล้วลูก
มาเร็ว
เร็วเขาจะสู่
อ่าน สวัสดีเพื่อนๆในตอกตอกค่ะ
อีกตอก
ฝากไปกินยาธาตุน้ำขาวมาเอาปะเรียงอยู่นะ
ลงมาลงมาเป็นไลฟ์สดอะไรอยู่นั่นไม่รู้
ทุกคนวันนี้เรามางานบวชแฟนด้วยแหละ
เออ
ย่ารับได้ด้วยนะว่าเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
รับประได้กระซุกกูเขาทาดเท่านั้นแล้ว
ตั้งไหนคะย่าเท่า
มานั่งหน้าย่าเร็วๆไปพูดอะไรอยู่นั่น
อะไรนะคะ
นั่งหน้าย่ามึงเข้าใจไหมเดี๋ยวนี้
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ได้เหรอ
เออมานั่งหน้าย่าเขาจะสู่ขวัญเนี่ยมึงนั่งแล้วก็ได้สู่เลย
อ้าว
นั่งหนาพี่ว่าเป็นหนากู
ก็บอกนั่งหน้าย่าเนาะ
นี่เหมือนก็ฉีกไก่ปูอีก นั่งแล้วหันอ่ะ ก็รู้เลี้ยงรู้เล่ายังเลย
บุยบุยมี83ไหม
มันก็ได้ขายลอตเตอรี่มันใช่แว่นตาแดดมันแดดเขาสิแห้ง
อ๋อเหรอก็นึกว่ามาขายลอตเตอรี่เนาะปิ๊ปี้ อุ้ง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 อันนี้แฟนเรานะชื่อพี่เติ้ลทาปากสีชมพูด้วยหน้ากระเทยอะเนาะบวชไปแล้วก็ไปเป็นพระกระเทย
เหรอ
หนู
ดีไซน์เสื้อไหนเขาทำไม
หนู หนู
คะเรียกใครคะ
เรียกหนูเลยทำไมไม่หันย่าเรียกอ่ะ
ก็ไม่หันสิหนูไม่ได้ชื่อหนูเนาะ
ชื่ออะไรล่ะ
มีชื่ออยู่ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรลูก
วันนี้ชื่อน้องไข่ค่ะ
อ๋อน้องไข่ไข่ข้าว
ไม่ใช่ค่ะ
ไข่หำแปด
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ไข่อีเนสเค็มเค็ม
ทอดอยู่หลังครัว
ทอดอยู่หลังครัวค่ะ
กูกินแล้วกูเหยียบตาย
ขัดซดข้าวหนึ่งคำไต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 
อย่ามานั่งนี่คุณไปนั่งหน้าปู่ไป ไปนั่งหน้าปู่
นั่งหน้าปู่ได้เหรอคะ
ได้
ไปนั่งหน้าปู่
อย่าให้หนูใกล้ปู่เลยค่ะ
ทำไม
วันนั้นปู่ขอถ่ายรูปหน้าปู่อยู่ในกล้องแต่มือปู่อยู่หีหนูนี่
ก็ไปเอาความจริงมาพูดเล่นสิหนู
เดี๋ยวไม่เห็นแต่ก็รู้
แต่วันนี้หนูเป็นตากล้องนะคะถ่ายงานบวชเป็น
เอาสู้ลาพามจ้างมาแพงกันที่หมอพามก็ได้
พร้อมแล้วเนาะ ตั้งจิตตั้งใจพ่อนาคแม่นาคผู้สาวนาคน้ำเด้อ
แอง
อย่าว่าน้ำเพิ่น
โอ้ยภาษาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอดิเรกเตโชชัยตุภมังชัยมังคลา
เดอร์เจดิเดอร์ สอง
มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วโยกย่อมาพร้อมทั้งเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์โบแลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้า
เดี๋ยวย่าซ้อมก่อน
โอ้ย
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 พากันเฮ็ดหยังเนาะเนี่ย
ซ้อมขี่คอ
โอ้ยที่เขาจะแตกยังมึงบ่ได้บวชอ่ะ
เอากูก็ซ้อมหาลูกกูขึ้นแล้วมันปลอดภัยเห็นดิเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งมาสั่นกลัวมันดักแด่ขี้อึ้ง
<laughs> ทอดฉิวจะตายเลยนะย่าดึกๆมานะ
ว่าไป
เอ็นพอเปียก
เอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากของเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ขวัญขากะให้มาลีลาลาลีลาลีลา
เออ สิหยุดบ่
ย่าไข่หำหนู
มึงลูกคอนหาแม่ที่เขาสู้อยู่
พ่อพามบอกเมื่อกี้นะ
บอกว่ายังไง
ผู้สาวนาคให้เต้นลีลาลีลาลีลา
โอ้ยดีละแม่มึงที่เขาสวด
รอย่าไม่น่ามาดึงเบรกมือหนูเลย
ควรแข่นให้มาลีลาลาลีลา ว่ามายื้อควรเอ้ย
มาขวัญ